สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม VALORANT นะฮะในโหมด Team Deathmatch ครับ เป็นโหมดที่เล่นสนุกฮะเล่นง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็เอาไว้warm up ก่อนลงสนามจริงก็ได้ครับ โดยกติกาการเล่นในโหมดนี้ก็ง่ายๆครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดฮะทีมไหนแต้ม kill ถึง100 kill ก่อนก็ชนะไป ผมก็ได้ทำการชวนน้องๆคนสนิทมาเล่นเกมนี้ด้วยกันครับ ก็จะมีคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นเลย แต่เพื่อไม่ให้ความห่างชั้นของผู้เล่นเนี่ยมาทำให้เกมมันไม่สนุกนะฮะหรือว่าไม่เท่าเทียมกันเนี่ยผมก็เลยคิดกติกากลางขึ้นมา เพื่อให้น้องๆที่เล่นทั้งเก่งและไม่เก่งเนี่ยได้ปรับตัวใหม่พร้อมกันและสู้กันอย่างสูสีที่สุดครับเราจะแข่งขันกันทั้งหมด 4 เกมครับโดยที่ทีมไหนได้ 3 แต้มก่อนเนี่ยก็จะถือว่าชนะครับแต่ละเกมเนี่ยจะมีกติกาต่างกันตามนี้ฮะเกมแรกกติกาคือ no W key ครับก็คือเล่นโดยที่ไม่ใช่ปุ่มเดินหน้าหรือว่าปุ่ม W นั่นเองเกมที่ 2 จะเป็น no crosshair ครับหรือว่าเล่นแบบปิดเป้าหน้าจอยิงเป้าลมไปเกมที่ 3 ครับ hyper speed ครับก็คือปรับความเร็วเมาส์สูงสุดเลยเท่าที่เกมจะปรับได้นะฮะเล่นกันแบบหัวหมุนไปเลยครับและเกมสุดท้ายเกมที่ 4 ครับเราจะ mix รวมกติกาทั้งหมดก็คือห้ามกด W ปิดเป้ายิงความเร็วสูงสุดจะชิบหายกันขนาดไหนฮะไปเชิญรับชมครับมันต้องปรับปุ่มตรงไหนวะ Equipment
Control แล้วก็
Action นี่เหรอ
X
forward เนี่ยเหรอเอาออกเหรอ
ใช่พี่
Forward อะแล้วก็
โอเคจัดไปจัดไปเฮ้ยเฮียไม่ได้เลือกด่านด่านอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรก็ได้ป่ะใช่
ตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้
ตัวอะไรก็ได้เหรอโอเค
แล้วบอกเลยนะด่านนี้เดินหน้าไม่ได้แม่งมีแต่สิ่งกีดขวางเดินชนกันระนาวบอกเลย
และตัวไม่ได้ปลดล็อกบานเลยอะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกลัวสกายมาแล้วหมาวิ่งข้างหน้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
หมาวิ่งข้าง
ปูหมาปู
เออหมาปูอ่ะเดินเป็นปูอ่ะ
เอ้ยเรื่องตัวผิด
พี่เบี้ยวหมาเอาเบี้ยวหมา
หมาวิ่งหัวเอียงอะเหมือนน้ำในหูหมาเข้ากันอะ
ตีเวลหนึ่ง
เดี๋ยวมึงจับมือใหม่มาอยู่ทีมกูบานเลยโอ้ดูเลเวลเขาดิแต่ละคนน่ะ
1 3 12ทีมกู
ไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ยนะเดินแกไปแล้ว
เหี้ย
ออกทางไหนอ่ะ
เดินฝั่งไหนฝั่งไหนโอเคโอเคมาเดินเดินนำหน้าดิ
โอ้ยยากสัตว์
ไอ้เหี้ยมีแผ่นด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันจะโดน นี่ไงไปก่อน
โอ้ยติด
ไอ้เหี้ยมันเดินยากจริงวะ
เดินตาม
อ้า แตกรวดเดินถอยหลังเดินถอยหลังเอา
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เดินกูเดินไม่ได้ โอ้ยเดินลำบากเหลือเกินทรมานเลยยิงก็ยากแล้วต้องเดินยากอีก
โอ้ยมีแฟนด้วย
สวัสดีค่ะ โอ้ใครก็เอามายิงกูเนี่ยเฮ้ยกูเปลี่ยนปืนแล้วไอ้เหี้ยลำบากแต่ทำไมทีมกูมาโดนยิงกันยับหมาอย่างนี้วะไอ้เหี้ยหมดแล้วเตือน
รถยังยิงไม่โดน
กูเดินยังไงอะเพื่อนโอ้ย
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย reload อยู่เราต้องมีกด skill บ้างว่ะไอ้ที่ต้องมีกด skill บ้างเรามี skill
ยังไงอะพี่
เฮ้ยเดินออกผิดไม่ได้
เดินติดพิษเหรอ
หมาวิ่ง
นี่ไงมาได้ยิงยิงยิง เฮ้ยแล้วเอา wall ขึ้นยังไงวะเออ
โอ้ย
อีกทีพี่
นี่ เต้สัตว์หัวเขียวเลยนะมึงอะ
เดินหลบระเบิดไม่ได้
ไอ้สวยสวยเต้สวยสวยไอ้ยิงหัวเขียวยิงหัวเขียว ไอ้เต้ ไอ้สัส ไอ้เต้มึงออกมา เอ้ โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่แทนอยู่ในรูพี่แทนอยู่ในรู
ให้รู้เหรอกูแฟดให้กูแฟดให้แฟดให้
อ้า เว้ยโอ้ยโอ้ยปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ปืนเคาะปืนเคาะ
ไอ้โอ้ยไอ้เนี่ยมันไม่ออกมาเลย
นี่ไงเฮ้ยยิงกูยิงกู นี่ไง โอ้ยสัสไอ้โนมึงให้เต้มันยิงเราสองคนได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเรา line offside เหรอไอ้เหี้ยเดินยากเหลือเกิน
เดินยาก
กำลังเริ่มผิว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 กูเริ่มผิว เข้าขวาดิเข้าขวาใครเข้าขวาวะเข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้ยสัตว์โดนหัวเฮ้ยกูมี Vandal แล้วรอบนี้กูมี Vandal แล้วปืนกูอัปเกรดมาแล้วมาแล้วอัปเกรดแล้ว โดนดองโดนหัว ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์อยู่ตรงกลางเต็มเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนแฟด ตัวเอง
โอ้โหยิงไม่โดนไอ้เหี้ยลำบากเป็นการบังคับทิศทางที่ลำบากมาก ไอ้เต้จะโหดเอายิงกูเลยเหรอไอ้เหี้ยโหดร้ายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่ไงยิงหัวไปก่อนยิงหัวไปก่อนเดินไปซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้ายตัวนึง
พี่
เอ้ยเดี๋ยวกูยิงไปกูยิงปิดทางยิงปิดทาง ไปแล้ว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 
ขึ้นมาเจอต่อ
โอ้ยโดนแฟดโดนแฟดไอ้เหี้ยแฟดแฟด เหี้ยได้หนึ่งเสียหนึ่ง
แก้ได้พี่ผมแก้แค้นได้
โอ้โห
move ไปกู move ไป กู move ไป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  โอ้ยโดนยิงสวนไอ้เหี้ยมีปืนอื่นแล้ววะเออปืนที่ Phantom บ้างดิ move ไป move ไป เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันเอาปืนโอ้โห ใครแฟดใครวะ ไอ้เหี้ยแฟดเพื่อน
Meanwhile.
move ไป move ไป เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันเอาปืนโอ้โห ใครแฟดใครวะ
โดน
โอ้ยโดนยิงหัวอีกแล้วไอ้สัสเดี๋ยวเอานะ เดิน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  move ไป move ไป
มาอยู่มาอยู่รออยู่เอาให้เอาให้
นี่กด ulti แม่งเลยเฮีย โห ulti กูครอบอยู่แค่เนี้ยครอบทำไมอ่ะโค้งโค้งโค้ง
โอ้ยมั่วไปหมด
นี่ไง โอ้ไอ้สัส
กูจะหลบยังไงเมื่อกี้ พี่หลังพี่
โอ้โหก็จะบอกกูไอ้ดอน move ไปเนม move ไปตามกูมาเนม ไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
ในร่องมันอยู่ในร่องไอ้นั่น
เออ เออสวยเนมสวย
เลยในร่อง
ไอ้เหี้ยนี่รออยู่
ไม่ตาย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วช่วยเนม
ไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่ข้างหน้ากูเดินไปหา
ไอ้เหี้ยเดินเป็นปูเลยสัตว์ซิกแซกเริ่มผิวเริ่มผิว เริ่มผิว move ไปเรียบร้อย ไอ้สัตว์โอ้ยเนมมึงยิงตึงจังวะ
ไอ้เหี้ย
เกมแรก
เดินเป็นปูเลย
<laughs>
ผมคุยแต่กำแพงอย่างเดียวเลยพี่
ไอ้เหี้ยเดินโยกกับโยกซ้ายโยกขวาเราน่าเปลี่ยน map ว่า map อะไรวะเนี่ย map พิซซ่าเย้เย้อยู่ที่สุดท้าย
ระยะมึงโดนหน้านี้
เฮ้ยเราดูสกอร์หมด